ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยนะคะ สวัสดีวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เมื่อนี้มาต่อฮานอยกันเลยเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นนะจ้าแอดมินหนูน้อยก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ดีใจกับทุกท่านเนาะจ้าเนาะ เลขฮานอยเขาติดกันมาหลายมือแล้วเนาะจ้าเนาะ แอดมินกะยานเขาหลุดเนาะจ้าเนาะ แอดมินกะให้ระวังซุมือ เพราะว่าเขาก็บ่เคยเขายาวขนาดนี้เนาะจ้าเนาะ เขามาตั้งแต่เขาหลุดไปตอนนั้น ยี่สิบห้ามื้อติดเนาะจ้าเนาะ ยี่สิบห้ามื้อติด กับเมื่อวานนี้เนาะจ้าเนาะ รวมกับเมื่อวานนี้ ผลฮานอยเมื่อวานเนาะจ้าเนาะ ถึงจะบ่เข้าสู่รอบแต่ว่ากะเข้าสู่มื้อเนาะจ้าเนาะ บ่ได้เข้าชุดที่แอดมินเน้นสู่มื้อเด้อจ้าเด้อ ชุดที่บ่เน้นเขาก็มาได้คือกันเนาะจ้าเนาะ บ่แม่นว่าเล่นบ่ได้เด้อจ้าเด้อ ชุดที่แอดมินบ่เน้นนี่ เล่นได้เนาะจ้าเนาะ เล่นได้ทุกชุด เล่นทุกชุดเนาะจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดมีทุนพอเนาะจ้าเนาะ เล่นทุกทุกชุดแล้วก็ไปสู่รอบเนาะจ้า ถ้ามื้อใดเขามารอบเดียวก็คือเอาแต่ทุนคืนเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าถ้ามื้อใดเขามา มารอบพิเศษเนาะจ้าเนาะ รอบแรก นั่นคือกำไรของเฮาแล้วเนาะจ้าเนาะ มาบนล่าง ถ้ามารอบแรกแล้วก็ให้หยุดเด้อจ้าเด้อ หยุดตั้งแต่รอบแรก มื้อใหม่จั่งไปต่อเนาะจ้าเนาะ ชุดที่แอดมินเน้นให้นั่นน่ะ คือจั่งว่าเล่นหนักได้เนาะจ้าเนาะ ปกติก็ห้าบาทสิบบาทเนาะจ้าเนาะ ปกติก็ห้าบาท ชุดเน้นก็คือจั่งใส่สิบบาทจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ อันนี้บ่ได้แนะนำเด้อจ้าเด้อ เว้าสู่ฟัง ผลของมื้อวานเนาะจ้าเนาะ ผลของมื้อวาน เข้ารอบพิเศษรอบแรกเนาะจ้าเนาะ ข้างล่างหนึ่งสาม ข้างบนหนึ่งสี่เนาะจ้ะ หนึ่งสาม ชุดกันเนาะจ้ะหนึ่งสี่ชุดกันคือกันแต่ว่า เป็นชุดเน้นเนาะจ้ะเนาะ รอบพิเศษรอบปกติ บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะเข้ารอบ วี ไอ พี อีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะหยุดตั้งแต่รอบพิเศษแล้วเนาะจ้ะเนาะถ้าได้แล้วให้หยุดเด้อจ้ะเด้อได้ได้แล้วให้หยุด คือเก้าสามโตตรงหมดเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้หนึ่งสามหนึ่งสี่เก้าสาม โตตรงหมดเนาะจ้ะเนาะ เด่นเก้า รองศูนย์บ่มาเนาะจ้ะเนาะรองศูนย์บ่มา ถึงจะเข้ารอบเฉพาะกิจ แต่ว่า แอดมินบ่แนะนำให้เล่นรอบนั้นเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเล่นเนาะจ้ะเนาะ คือเลขฮานอยตารางนี่เนาะจ้ะเนาะรวมสามรอบ คือรอบพิเศษแล้วก็ปกติ วี ไอ พี เท่านั้นเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าหลายท่านก็หยิบจับไปเล่นหลายเลขเนาะจ้ะเนาะหลายเลข อันนั้น ก็ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแอดมินหนูน้อยเน้นแค่ สามรอบนี้เนาะจ้ะเนาะ พิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะ แต่สามรอบนี้ ก็บ่มีเงินสิซื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่บ่ต้องเล่น หมดมือขนาดนั้นเนาะจ้ะเนาะเอาแค่พอได้ลุ้นเนาะจ้ะเนาะพอได้เล่นสนุกสนานเนาะจ้ะเนาะมื้อละห้าบาทสิบบาทเนาะจ้ะเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดจะสั่งสบู่เนาะจ้ะ สำหรับท่านใดจะสั่งสบู่เนาะจ้ะเนาะโทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเนาะจ้ะ ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะ สำหรับสบู่ ตอนนี้ก็มีพร้อมส่งเนาะจ้ะเนาะมีพร้อมส่งแล้วสบู่ถูตัวเนาะจ้ะเนาะถูตัว ล้างหน้าได้หมดเนาะจ้ะเนาะถูตัวล้างหน้าได้หมดในก้อนเดียวกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้จะมีห้าสูตรเด้อจ้ะเด้อตอนนี้จะมีห้าสูตร แล้วก็ระเบิดขี้ไคล ระเบิดขี้ไคล ระเบิดขี้ไคลหัวเชื้อเร่งขาวมะขาม น้ำนมข้าวแล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็แครอทเนาะจ้ะ แพ็คละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะจ้ะเนาะ แพ็คละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท คละสีได้ แพ็คละห้าก้อนเนาะจ้ะเนาะแพ็คหนึ่ง ก็จะมีสิบก้อนเด้อจ้ะเด้อสิบก้อนแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นแพ็คแบบนี้เด้อจ้ะเด้ออันนี้แพ็คห้าก้อนคือว่าแอดมินสั่งทางร้านเพิ่นเฮ็ดให้เนาะจ้ะเนาะ สั่งทางร้านเพิ่นเฮ็ดให้แพ็คละห้าก้อน เพื่อที่จะได้คละเนาะจ้ะเนาะเพื่อที่จะได้คละ สองสีเนาะจ้ะเนาะแพ็คหนึ่ง บางท่านอาจจะจะอยากได้หลายสีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแพ็คหนึ่ง แพ็คได้ สองสีเนาะจ้ะเนาะแพ็คหนึ่งจะมีสิบก้อนแบบนี้เด้อจ้ะเด้อท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะจ้ะเนาะที่ยังบ่ทันได้รู้บ่ทันได้เห็นเนาะจ้ะเนาะ แพ็ค แพ็คหนึ่งจะมีสิบก้อนแบบนี้เด้อจ้ะเด้อสิบก้อนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทท่านใดเก็บเงินปลายทาง ก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเด้อจ้ะเด้อเก็บเงินปลายทางแอดมินเก็บเพิ่มสิบบาทเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ มี มักม่วงกวนนำเด้อจ้ะเด้อหรือว่าจะเป็นส้มแผ่นโลละ โลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะจ้ะเนาะถ้าท่านใดสนใจก็ทักไลน์เข้ามาหาแอดมินเด้อจ้ะเด้อหรือว่าจะโทรมาก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ได้แอดมินได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิล็อกดาวน์เนาะจ้ะเนาะล็อกดาวน์ เพราะว่าแอดมินอยู่อยู่กรุงเทพเป็น เป็นพื้นที่ กลุ่มเสี่ยงเนาะจ้ะเนาะพื้นพื้นที่กลุ่มเสี่ยง บ่รู้ว่าไปรษณีย์เขาสิสิสิหยุดมื้อใดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้าตอนนี้ยังสั่งได้เนาะจ้ะเนาะตอนนี้ยังสั่งได้ปกติถ้าท่านใด จะสั่งก็ ก็โทรมาเด้อจ้ะเด้อตอนนี้ก็ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิล็อกดาวน์เดี๋ยวเขากำลังประชุมกันอยู่เนาะจ้ะเนาะล็อกดาวน์ มื้อวานนี้เนาะจ้ะเนาะมื้อวานนี้ก็มี มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งเพิ่นมาคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะจ้ะเนาะว่า พอเลขเริ่มเข้า พอเลขเข้าก็เริ่มยิงเนาะจ้ะเนาะเริ่มยิงลงช้า เก็บไว้ซื้อผู้เดียวโลดเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้ เลข เลขกะเข้าซุมื้อเนาะจ้ะเนาะเลขกะเข้าซุมื้อแอดมินก็บ่ได้ลงช้าเด้เนาะจ้ะเนาะแอดมินก็บ่ได้ลงช้าแต่ก่อนแอดมินลงตอนเที่ยงคืนเนาะจ้ะเนาะตอนเที่ยงคืนห้าทุ่มเที่ยงคืนแอดมินก็ได้แจ้งไปแล้วว่ามันเดึกโพดเนาะจ้ะเนาะแอดมินเฮ็ดคลิปบ่ไหวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินเฮ็ดงานแอดมินเฮ็ดงานนี่ก็เลิกห้าหกทุ่มเนาะจ้ะเนาะห้าหกทุ่มพอแอดมินไปอัดคลิปเฮ็ดคลิปมันก็ปาไปตีสองเนาะจ้ะเนาะตีหนึ่งตีสองแอดมินบ่ไหวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันมันสะสมมาเป็นปีแล้วมันสะสมมาเป็นปีแล้วแอดมินก็เลยได้บอกว่าแอดมินจะลงให้ตอนเช้าบ่เกินเที่ยงเนาะจ้ะเนาะตอนเช้าบ่เกินเที่ยงเพราะว่าเลขฮานอยตารางนี่มันออกห้าโมงแลงพุ่นเด้อจ้ะเด้อมันออกห้าโมงแลงมันน่าจะทันอยู่เนาะจ้ะเนาะมันน่าจะทันอยู่หรือว่าจั่งใดเพราะว่าแอดมินเฮ็ดงานประจำเนาะจ้ะเนาะเลิกดึกก็ก็อาจจะตื่นสายเนาะจ้ะเนาะแอดมินตื่นสายประมาณเจ็ดโมงหรือแปดโมงเนาะจ้ะเนาะเจ็ดโมงแปดโมงประมาณนี้แอดมินตื่นหรือบ่ซื้อบ่ทันบ่หรือว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะซื้อบ่ทันบ่ก็หรือว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะก็ก็ลงประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะก็ลงประมาณนี้หรือว่าจั่งใดก็บอกเนาะจ้ะเนาะก็บอกก็ก็บอกก็เว้ากันดีๆเนาะจ้ะเนาะก็บอกก็เว้ากันดีๆก็แล้วกันบ่แม่นว่าเข้ามาแล้วมาเว้าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิว่าเฮาลีลาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะมื้อวานนี้แอดมินว่าจะเว้าความฝันสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะจะเล่าความฝันสู่ฟังแต่ว่าแอดมินบ่กล้าเว้าอ่าย้านท่านผู้ชมว่าแอดมินบ้าเลขสองเทื่อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเทื่อหน้าสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะสิเว้าสู่ฟังสิเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะจ้ะเนาะถึงจะออกหรือบ่ออกแอดมินก็จะเว้าสู่ฟังความฝันเนาะมื้อมื้อวานนี่ก็ฝันยาวอยู่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบ่เว้ายาวเพราะว่ามันผ่านมาแล้วมื้อวานนี่เด้อมื้อวานนี่เด้อจ้ะเด้อบ่แม่นบ่แม่นมื้อคืนนี้มื้อมื้อมื้อคืนวานนี้แอดมินหนูน้อยฝันว่าเลขออกแปดเก้า ก็จำได้คักได้แน่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็มานั่งคิดอยู่ ว่าสิเว้าดีหรือบ่เว้าดีหรือว่าสิบ้า สิป่วงไปผู้เดียวจั่งซั้นนะเนาะจ้ะเนาะ แต่ครั้งครั้งก่อนน่ะแอดมินก็เคยฝันอยู่ฝันฝันเห็นตัวเลข ฝันเห็นตัวเลขแต่ว่าบ่ได้ว่าบ่ได้ฝันว่าเลขออกฝันว่าฝันเห็นตัวเลข หนึ่งสามอยู่ในท้องปลาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเป็นตัวสีแดงจึ่งครึ่งอยู่ แอดมินก็เลยตื่นเช้ามาแอดมินก็เลยไลน์ไปบอกอ่า เอฟ ซี หนูน้อยนี่ล่ะที่เพิ่น คุยไลน์กันประจำเนาะเนาะจ้ะเนาะ แอดมินก็เลยไปไปเล่าความฝันสู่เพิ่นฟังว่า แอดมินหนูน้อยฝันเห็นตัวเลขเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งสามตัวสีแดง ช่วงนั้นแอดมินก็ ก็ขายปลาปลาแห้งเนาะช่วงนั้นแอดมินก็ขายปลาแห้งแอดมินก็หรือว่าคิดไปเองจั่งซี้นะ พอพอเลขออกมาหนึ่งสามอีหลีมื้อนั้นแหละมื้อที่แอดมินไปไปเล่าสู่เพิ่นฟังเนาะจ้ะเนาะก็ผ่านมาแล้ว ก็หลายเดือนแล้วเนาะจ้ะเนาะผ่านมาแล้วหลายเดือน ก็มาฝันอีกเนาะจ้ะเนาะมาฝันเมื่อวานนี่ฝันว่าเลขออกแปดเก้า แต่ว่าในความฝันนั้นมันยาวเติบอยู่ ฝันเห็นผี ฝันเห็นผีเนาะจ้ะเนาะผีผู้หญิงอะล่ะ อัน ก็จักไปไสแน่เนาะจ้ะเนาะในความฝันมันยาวเนาะจ้ะเนาะก็ฝันว่าเลขออกแปดเก้าเมื่อวานก็นั่งเก็งเลขเขียนเลขให้ท่านผู้ชมก็ว่าสิบอกอยู่แต่ว่าบ่กล้าบอกบ่กล้าบอกแต่ว่า มันผ่านมาแล้วก็สร้างมันเถาะเนาะจ้ะเนาะ เลขออกแปดเก้าเมื่อวานเฮาก็ได้สองรอบสามรอบอยู่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าแอดมินจะ จะจะเว้าสู่ฟังเข้าบ่เข้าก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้คลิป ยาวแล้วเนาะจ้ะเนาะคลิปยาวแล้ว บ่คิดว่าเจ้าของสิฝันแม่นขนาดนั้นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็สิว่า ย้านท่านผู้ชมว่าเป็นบ้าบ้าเลข แต่ว่าตัวเลขอันที่แอดมินลงให้แอดมินบ่ได้เล่นซุมื้อเด้อจ้ะเด้อ มื้อมื้อใดคิดอยากเล่นก็จั่งเล่นมื้อใดบ่อยากเล่นก็บ่เล่นคือกันเนาะจ้ะเนาะ เอ่อท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็ให้ ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อจ้ะเด้อเห็นตัวเลขแอดมินเข้าซุมื้อบ่แม่นว่าเล่น ทุ่มใส่ทุ่มใส่มันบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อตัวเลขแอดมินกะหลายโตเด้อจ้าเด้อถ้าจะเล่น อีหลีน่ะ ต้องเล่นทุกโตเนาะจ้ะเนาะต้องเล่นทุกชุดไปกลับนำทั้งสามรอบเนาะจ้ะเนาะแอดมินเน้นให้รอบบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ แอดมินเน้นรอบให้บ่ได้เด้อจ้ะเด้อว่าสิมารอบใดเป็นรอบใด แอดมินก็ให้เป็นแนวทาง เท่านั้นเนาะจ้ะเนาะบ่รู้ว่าสิมารอบใด เล่นจั่งใดสิได้กำไรสิได้ทุนคืนเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชมก็ไปคิดคำนวณหารเอาเองเด้อจ้ะเด้อเว้าหลายมันแอดมินหนูน้อยมันเว้าหลายบ่ได้เนาะจ้ะเนาะในช่องเดี๋ยวมันจะไปผิดกฎ YouTube เขาเนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินนำเนาะจ้ะเนาะที่สำคัญกดติดตามยังบ่พอเด้อจ้ะเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งนำเนาะจ้ะเนาะจังสิบ่พลาดทุกคลิปที่แอดมินหนูน้อยลง กดกระดิ่งแจ้งเตือนนั้นมันสิมีสามช่องเนาะจ้ะเนาะพอเรากดกระดิ่งขึ้นมามันก็สิเด้งขึ้นมาว่าทุกคลิปแล้วก็บางคลิปจังสี่เนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมกดคำว่าทุกคลิปไว้เนาะจ้ะเนาะแจ้งเตือนปุ๊บพอพอแอดมินลงคลิปปุ๊บมันก็สิแจ้งเตือนปุ๊บเนาะจ้ะเนาะถ้าบ่กดคำว่าทุกคลิปเนี่ยมันสิบ่แจ้งเตือนทุกคลิปเนาะจ้ะเนาะมันสิบ่แจ้งเตือนแล้วก็สิหาแอดมินบ่พ้อเนาะจ้ะเนาะสิหาแอดมินบ่พ้อพร้อมบ่แม่นว่าแอดมินลงสายเด้แอดมินแอดมินลงก่อนเที่ยงซุมื้อเนาะจ้ะคลิปเนี่ยแอดมินลงต่อก่อนเที่ยงซุมื้อท่านผู้ชมอ่ะบ่กดแจ้งเตือนไว้เองเนาะจ้ะเนาะก็เลยบ่เห็นถ้าท่านผู้ชมบ่กดแจ้งเตือนไว้พอแอดมินลงคลิปไปมันจะบ่แจ้งเตือนเนาะจ้ะเนาะมันจะแจ้งเตือนเวลาใดนี่ก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินก็ก็เคยติดตามหลายๆท่านหลายๆช่องคือกันแอดมินบ่ได้กดคำว่าทุกคลิปเนี่ยสมมุติว่ามื้อนี้เขาลงคลิปแต่ว่ามื้อนี้เราบ่เห็นเด้เราสิไปเห็นอีกมื้อใหม่จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะเว้าโดนแล้วเดี๋ยวเขาเจ้าสิปล่อยสิว่าอีกละเลขเด่นในตารางวันนี้นะคะศูนย์หนึ่งแปดเก้าสี่ห้านะคะเด่นศูนย์และรองหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขในตารางแล้วเนาะจ๊ะเนาะหลายท่านก็จับเป็นแล้วเนาะจ๊ะเนาะหลายท่านก็จับเป็นแล้วท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ๊ะเนาะเห็นโฆษณาของแอดมินกะเบิ่งให้แอดมินหนูน้อยแน่เด้อจ้ะเด้อสนับสนุนทางช่องแน่เนาะจ๊ะเนาะซอยกันเนาะจ๊ะเนาะซอยกันสนับสนุนกันเนาะจ๊ะเนาะจับวินชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า นะคะ ต่อไปเป็นชุดกันเนาะจ้ะ ชุดกันนะคะ เก้าสี่ แปดเก้า แปดสี่ แปดห้า เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็สี่ห้านะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อจ้าเด้อ มีเข้ามีหลุดได้ตลอดเนาะจ้าเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เล่นแค่พอสนุกสนานเด้อจ้าเด้อ ห้าบาทสิบบาทเนาะจ้ะ เลขสามตัวจับให้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเป็นชุดเน้นเนาะจ้า ชุดที่บ่เน้นก็เล่นได้คือกันเด้อจ้าเด้อ บางเทื่อเขาก็บ่ได้มา ชุดที่แอดมินเน้นเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้าเนาะ คลิปนี้เว้ายาวเติบอยู่เด้เนาะจ้าเนาะ ยี่สิบนาที ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ